เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ กระผมนายธาราวุฒิ สุวรรณใจ ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม โรงเรียนสรรพวิทยาคม กระผมมีความเชื่อมั่นว่าการบริหารจัดการที่เป็นระบบจะนำความสำเร็จทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพมาสู่ผู้เรียน ก่อนพัฒนาผู้เรียนครูผู้สอนต้องมีคุณภาพ กระผมครองตนให้อยู่ในกรอบจรรยาบรรณวิชาชีพและมาตรฐานทางการศึกษา ครองคน ปกครองดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และครองงานเน้นตามกรอบมาตรฐานและตัวชี้วัด และขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม SBA Model Standard Based Administration รูปแบบการบริหารจัดการ SBA Model ประกอบไปด้วยเครื่องมือแห่งการพัฒนาทั้ง 3 ประการได้แก่ 1. หลักสูตร วิธีการสอนกิจกรรมที่พัฒนาล้วนแล้วแต่มีนวัตกรรมมารองรับ 2. การดูแลช่วยเหลือนักเรียนผ่านระบบพ่อครูแม่ครู และ 3. การมีระบบ iStudent เพื่อนำข้อมูลไปพัฒนาผู้เรียนได้อย่างรอบด้าน ผลจากการพัฒนาของเครื่องมือทั้ง 3 ประการ ก่อให้เกิดผลการพัฒนาในเชิงประจักษ์ดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ 1 กระผมส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน โดยได้รับหน้าที่เป็นครูที่ปรึกษาคณะกรรมการนักเรียน 2 ปีการศึกษา ขับเคลื่อนกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียนด้วยนวัตกรรม SW Parliament สภาสรรพวิทยาคม จนได้รับรางวัลระดับชาติ อาทิ รางวัลชมเชยระดับประเทศ การประกวดกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน กระผมใช้เทคนิคการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการบูรณาการ รายวิชาประวัติศาสตร์ส32102 และส32104 ได้บูรณาการเทคนิค 1S 2C ร่วมกับเทคนิค 5W 1H สำหรับวิเคราะห์ วิพากษ์ และสังเคราะห์เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ ก่อให้เกิดการสร้างองค์ความรู้ใหม่ ด้วยการเขียนบทความทางประวัติศาสตร์ตามเรื่องที่สนใจ เป็นการตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคลในการเรียนรู้ รายวิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นส30266 เน้นการลงพื้นที่ศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เช่นการศึกษาวัดในแม่สอด และแหล่งโบราณคดีเพื่อสร้างประสบการณ์ตรง รายวิชา Anti Corruption ส30239 ขับเคลื่อนผ่านนวัตกรรม Strong Mind for Anti Corruption จิตพอเพียงต้านทุจริต เน้นการบูรณาการกิจกรรมในโรงเรียน กระผมออกแบบให้ผู้เรียนได้ทำโครงงานบูรณาการ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และ 1 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กระผมปกครองชั้นเรียนด้วยการใช้ระเบียบที่ทุกคนยอมรับ โดยใช้กฎกติกาที่ประกาศในคู่มือนักเรียน ใช้มาตรฐานอย่างเสมอหน้า กระผมยึดหลักว่าผู้เรียนคือศูนย์กลางของการพัฒนา ในการปฏิบัติงานทำให้นักเรียนรักครู ครูรักนักเรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กระผมคำนึงเสมอว่าวิชาประวัติศาสตร์ มีธรรมชาติวิชาที่ส่งเสริมการคิดอย่างเป็นระบบ ทั้งการคิดวิเคราะห์ วิพากษ์ และสังเคราะห์ อีกทั้งผู้เรียนที่ทำการสอนอยู่ในช่วงมัธยมศึกษาตอนปลาย จึงต้องเน้นทักษะการคิด ดังนั้นกระผมจึงเริ่มต้นวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล รายงานในรูปของ Classroom Action Research จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม 1S2C ร่วมกับ 5W1H เพื่อวิเคราะห์เหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์สากล ออกมาในรูปของบทความทางประวัติศาสตร์ ใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ประเมินอย่างรอบด้านทั้งความรู้ ทักษะปฏิบัติ และเจตคติ องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน การวัดและประเมินผล กระผมเน้นการสร้างบรรยากาศทั้งทางชีวภาพและกายภาพได้แก่ บรรยากาศที่ท้าทาย บรรยากาศที่มีอิสระ บรรยากาศที่มีการยอมรับนับถือ บรรยากาศที่มีความอบอุ่น บรรยากาศแห่งการควบคุม และบรรยากาศแห่งความสำเร็จ บรรยากาศทางกายภาพ ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดชั้นเรียน ทำความสะอาด มีการประสานงานกับนักการภารโรง ดูแลโต๊ะ เก้าอี้ที่ชำรุด พ่นยาฆ่าเชื้อโควิด-19 เสมอหลังการใช้งาน ผลของการบริหารจัดการภายใต้ SBA Model Standard Based Administration ก่อให้เกิดคุณภาพผู้เรียนทั้งด้านความรู้และคุณธรรมดังต่อไปนี้ ด้านความรู้ ผู้เรียนที่เรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์ มีผลการเรียน 4 3.5 และ 3 ผ่านเกณฑ์ร้อยละ 92.06 รายวิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และรายวิชา Anti Corruption ผลการเรียน 4 ทุกคน ด้านคุณธรรม ผู้เรียนผ่านเกณฑ์คุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการครบทุกคน 100% นอกจากนี้นักเรียนยังได้รับรางวัลเชิงประจักษ์ระดับชาติดังต่อไปนี้ รางวัลชนะเลิศระดับชาติ การกล่าวสุนทรพจน์เงินรางวัล 20,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับชาติ การกล่าวสุนทรพจน์เงินรางวัล 18,000 บาท รางวัลละครประวัติศาสตร์เหรียญทองระดับชาติ นักเรียนรางวัลพระราชทาน นายวรินทร์ สิริพงษ์นภัส ปีการศึกษา 2563 รางวัลการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะระดับประเทศ ได้รับโล่รางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ผลของการบริหารจัดการภายใต้ SBA Model Standard Based Administration ของกระผม ได้รับการยอมรับและขยายผลดังต่อไปนี้ ผลงานการเรียบเรียงบทสุนทรพจน์ ได้รับการเผยแพร่ในสารวุฒิสภาฉบับเดือนกันยายน รูปแบบการบริหารจัดการชั้นเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ได้รับการเผยแพร่ในเพจ OBEC History นวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริตในรายวิชา Anti Corruption ได้รับการเผยแพร่ผ่านเพจข่าวสดออนไลน์ และได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภูมิภาคภาคเหนือ ผลการศึกษาค้นคว้าและเทคนิคการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ เรื่ององค์ความรู้ใหม่เมืองแม่สอด ร่วมกับภาควิชาประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร และผลการพัฒนานวัตกรรม ได้รับการเผยแพร่ในรูปของ Success Story ในงานเปิดศูนย์ HCEC โรงเรียนสรรพวิทยาคม ผลจากความมุ่งมั่นตั้งใจ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของกระผม ทำให้ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น Best Teacher Award ปีการศึกษา 2564 ทั้งหมดนี้คือผลปฏิบัติงานเชิงประจักษ์ภายใต้ SBA Model Standard Based Administration ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม เป็นพลเมืองไทยและพลโลกที่อยู่ภายใต้บริบทสังคมในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างสมบูรณ์ กระผม นายธาราวุฒิ สุวรรณใจ ขอเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างการเปลี่ยนแปลงของการศึกษาไทย ขอขอบคุณและสวัสดีครับ